ผื่นชนิดหนึ่งที่เราพบได้เรื่อยๆ ผื่นนั้นคือผื่นกุหลาบ ทางการแพทย์ผื่นกุหลาบก็คือ Pityriasis rosea ถามว่าเป็นผื่นที่ถ้าเจอแล้วรุนแรงไหมอันตรายไหม สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงผื่นกุหลาบค่ะ ผื่นกุหลาบเป็นผื่นที่ไม่ได้มีอันตรายนะคะ เวลาคนไข้มาพบแพทย์คนไข้จะกังวลว่าผื่นเป็นมากขนาดนี้ ฉันเป็นอะไรที่รุนแรงหรือไม่ ลองมาฟังกันดูนะคะ ผื่นกุหลาบนี้เป็นผื่นในกลุ่มผื่นสะเก็ดกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่ม papulosquamous เป็นผื่นที่เวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกว่าจะหายกว่าจะดีขึ้นใช้เวลาถึงประมาณเฉลี่ย ห้าถึงแปด สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเป็นผื่นที่เกิดขึ้นแล้วดูลามมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่หายสักที คนไข้ก็จะเริ่มมีความกังวลมากขึ้นค่ะ ผื่นนี้เกิดกับใครได้บ้าง ผื่นนี้จริงๆเกิดได้ในทุกเชื้อชาติทั่วโลกเราก็จะเจอผื่นนี้ในในหลายๆประเทศอยู่แล้วที่มีการรายงานนะคะ โดยอายุที่พบบ่อยที่สุดก็คือคนไข้ที่อายุประมาณ สิบถึงสามสิบห้า ปีค่ะสำหรับผื่นกุหลาบนี้อาการเป็นอย่างไร เวลาที่แพทย์เห็นผื่นอย่างนี้แพทย์จะสามารถวินิจฉัยได้เลยหรือไม่ ปกติแล้วเวลาคนไข้มาตรวจในคลินิกโรคผิวหนังนะคะ หมอผิวหนังส่วนใหญ่จะสามารถวินิจฉัยได้เลยค่ะ จากการดูอาการนะคะ โดยแบบที่พบบ่อยที่สุดหรือเรียกว่า classic form ก็คือผื่นจะเริ่มด้วยด้วยผื่นที่มีลักษณะเป็นรูปไข่นะคะ เป็น oval shape เป็นรูปไข่ ขนาดประมาณ สามถึงห้า เซนได้เลยนะคะมักจะขึ้นด้วยผื่นเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ผื่นนี้นอกจากเป็นรูปไข่แล้วจะมีสะเก็ดที่เรียกว่า collarette scale คือเป็นสะเก็ดที่อยู่บริเวณขอบในของผื่น คือขอบของมันจะมีอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในจะมีขอบเข้ามาด้วยค่ะ ลักษณะจะทำให้ดูคล้ายๆเป็นวงคล้ายๆปกเสื้อ เราเรียกว่า collarette scale เมื่อเห็นผื่นลักษณะอย่างนี้ สักพักหนึ่งจะตามมาด้วยผื่นลูกของเขา ก็คือเป็นผื่นที่เป็นเล็กๆๆๆกระจายขึ้นที่บริเวณตาม skin crease หรือตามเส้นของผิวหนังนะคะ โดยจะเกิดที่บริเวณลำตัวเด่นนะคะ บริเวณหน้าอกด้านหน้า หน้าท้อง หรือบริเวณด้านหลังค่ะ รวมถึงอาจจะมีลักษณะขึ้นมาของผื่นที่บริเวณต้นแขนต้นขาได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่คลาสสิกมากค่ะของโรคนี้ค่ะ ก็ลักษณะผื่นเหล่านี้นะคะ เวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คนไข้ก็จะถามว่าเกิดจากอะไรคะคุณหมอ สาเหตุก็คือส่วนใหญ่เราก็ยังไม่ได้รู้ทุกสาเหตุที่กระตุ้นผื่นกุหลาบนี้นะคะ แต่ว่าปกติเราก็จะเชื่อว่าเป็นตามหลังการติดเชื้อไวรัสได้หลายชนิดเลยค่ะ เช่นมีการรายงานหลังการติดเชื้อโควิด แล้วก็มีผื่นชนิดนี้ขึ้นได้ค่ะ นอกจากไวรัสกลุ่มนี้แล้วก็ยังมีไวรัสกลุ่มที่จะเป็นเรื่องของพวกเฮอร์ปีพวกกลุ่มเริม หรือการที่มีการกระตุ้นการเกิดซ้ำในไวรัสกลุ่มเริม ก็สามารถที่จะตามมาด้วยผื่นเหล่านี้ได้ค่ะ นอกจากสาเหตุที่กล่าวไปแล้วนะคะ อาการเนี่ยเนื่องจากว่าคนไข้กลุ่มนี้อาการมักจะเป็นแค่ผื่นค่ะ มักจะไม่มีอาการร่วมที่รุนแรงอะไรค่ะ บางรายอาจจะมีอาการคัน หรือบางรายอาจจะมีเพียงแค่ผื่นและไม่มีอาการอย่างอื่นค่ะ การรักษาผื่นกุหลาบนะคะ เนื่องจากเป็นโรคที่ไม่ได้รุนแรงอะไรค่ะ ส่วนใหญ่มีอาจจะมีอาการคันร่วมบางรายไม่มีอาการเลยก็ได้นะคะ นอกจากผื่นอย่างเดียวค่ะ การรักษาถ้าคนไข้มีอาการคัน เราก็จะให้ยากินลดอาการคันนะคะ ร่วมกับการให้ยาทากลุ่มสเตียรอยด์ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใช้เป็นนานก็จะใช้ยากลุ่มอื่นที่ไม่มีสเตียรอยด์ค่ะ ยกเว้นคนไข้ที่มีอาการรุนแรงค่ะ เป็นเร็วอาการลุกลามเร็ว อาจจะมีพิจารณาการให้ยาต้านไวรัสอะไซโคเวียค่ะ หรือในบางรายในอดีตก็จะใช้ในยากลุ่มแมคโครไลด์ค่ะ ซึ่งก็จะได้ผลดีในคนไข้บางรายนะคะ ซึ่งผื่นชนิดนี้ค่ะไม่รุนแรงอะไร ถ้าสงสัยเรื่องของผื่นที่เป็นเรื้อรังรุนแรงแล้วสงสัยภาวะนี้ แนะนำพบแพทย์ผิวหนังเพื่อยืนยันอาการค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ผื่นก็จะดีขึ้นและหายไปภายในสองเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็มีทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตามนี้ค่ะ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ตามนี้ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อทาง ไลน์ แอด อันนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากคลินิกแพทย์หญิงนิสาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ